ชาวราศีกันนะครับชาวราศีกันนะครับไม่ควรใช้เลข8นะครับพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับดาวพระอังคารนะดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับในราศีเมษแล้วก็พระอาทิตย์ในราศีสิงห์นะครับเอาละนะครับสำหรับคนที่เกิดนะครับลัคนาราศีกันนะครับไม่ควรนะครับที่จะใช้เลข8สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เลข8ไม่ควรใช้เพราะจะส่งผลให้คุณเองเนี่ย นะครับเขาเรียกว่ามีแต่เรื่องของหนี้สินที่เกิดจากการ ไม่ตรงปกอ่ะที่เกิดจากการคดโกงที่เกิดจากการใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรที่มันเหนือชั้น นะครับเราระมัดระวังแล้วนะแต่เขาเนี่ยเหนือชั้นกว่าเรานะเหนือเมฆกว่าเราเนี่ยเราจะเจออย่างเงี้ยเพราะว่าพระราหูตำแหน่งนี้เขาเรียกพระราหูตำแหน่งขันธพลและบังเอิญคุณเองเนี่ยเป็นคนเกิดวันศุกร์เลยส่งผลให้พระราหูเป็นกาลกินีกำเนิดคุณอยู่แล้วพอเป็นกาลกินีแล้วเท่าว่าคุณจะเจอแต่เนี่ยคนหลอกคนลวง นะครับแล้วก็จะทำให้เราเองเนี่ยมีแต่หนี้มีแต่สินทำให้เราเองเนี่ยพลาดท่าเสียทีในลักษณะต่างๆเนาะก็คือเราจะตามไม่ทันเขานั่นแหละนะครับอะไรประมาณนี้เพราะเขาเหนือเมฆมากทำให้เราอึดอัดนะอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เราก็จะเจอแต่พวกคนที่ เจอแต่แน่เลือดนะครับถ้าเป็นลักษณะของการปล่อยดอกเงินกู้อะไรเนี่ยเราก็จะเจอแต่พวกดอกแพงๆนะครับคือไม่ได้แบบว่า ราคาปกติตามกฎหมายกำหนดนะจะเจอที่มันมากกว่านั้นนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ทำให้ชาวราศีกัน ลำบากเลยนะครับเพราะว่าเราเจอพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าหนักถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเอาละต่อไป นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยไม่ควรใช้เลข3นะครับหรือดาวพระอังคารเพราะจะส่งผลให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจะ ถูกคนเอาเปรียบอะนะครับเหมือนเราเป็นเด็กอ่อนแอนะเพราะดาวพระอังคารตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งพินทุบาทอะเวลาตกมรณะนะก็จะเจอแต่คนที่แบบมาจ้องเอารัดเอาเปรียบมาข่มเหงนะครับทำให้เราเสียอารมณ์ความรู้สึกนะครับแล้วดาวอังคารเป็นดาวเกเรด้วยนะครับถ้าดาวอังคารเป็นกาลกินีเนี่ยเป็นเกเรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเดชสีมันตีเขาเรียกความขยันนะตรงเนี้ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับต้องระมัดระวังแล้วคุณก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของระบบลมในร่างกาย นะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงลมตีขึ้นลมตีลงอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะก็ถ้าเลี่ยงได้นะครับเลี่ยงดีกว่านะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับเอาละนะครับต่อไปนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับพยายามเลี่ยงดาวเลขหนึ่งหรือดาวพระอาทิตย์เพราะคุณเองก็จะเจอแต่คนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะพวก ใช้อำนาจข่มเหงเราในลักษณะต่างๆหรือบังคับขู่เข็นให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากจะทำนะเขาเรียกว่าไม่เต็มใจทำก็ต้องทำนะครับเหมือนเราไปเจอแต่คนที่มีอำนาจวาสนามากกว่าเราแล้วคอยเบียดเบียนเราอะไรประมาณนี้เพราะเราเป็นดาวจันทร์ไงเราเป็นดาวผู้หญิง นะดาวจันทร์เป็นดาวอ่อนโยนใช่ไหมอาทิตย์เป็นดาวพระราชสีห์ไงแล้วอยู่ในภพวินาศเราก็จะเจอแต่พวกนี้นะครับหน้าใหญ่ในโตโอ้อวดนะแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะเราก็ต้องโอ้โหอกตมขมกลืนนู่นนี่นั่นนะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะแล้วยิ่งบางคนเนี่ยบางคนมีแฟนหรือมีสามีด้วยนะโอ้โหหน้าใหญ่ในโตมากเลยนะไปไหนมาไหนนี่คือเสียเงินไม่ว่าหรอกนะแต่ ต้องหน้าใหญ่เงินก็ไม่มีนะสุดท้ายเราต้องจ่ายแล้วจะเจอแต่อย่างเงี้ยนะก็ให้ระมัดระวังนะครับนะเลี่ยงได้ก็เลี่ยง